สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตีลูกแย็บของกีฬาแบดมินตันนะครับ โดยวิธีการที่หนึ่งก็คือการจับไม้นะครับ การจับไม้ก็จะมีสองรูปแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือการจับไม้แบบ V shape ก็คืออาจะเป็นการจับไม้ คือนิ้วชี้จะอยู่เหนือนิ้วโป้งนะครับ ก็คือจะมีลักษณะการตีแบบหน้าไม้ครับ แบบนี้ ส่วนการจับแบบที่สองนะครับ ก็จะจับแบบแบ็คแฮนด์นะครับ ก็จะมีนิ้วโป้งนะครับ กดที่ไม้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ ในการตีลูกแย็บนะครับ ลักษณะก็จะเป็นไปตามนี้นะครับ คืออย่าสูงเกินไปหรือว่าต่ำเกินไปนะครับ ให้พอประมาณกับศีรษะนะครับ
ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายคือการเคลื่อนที่ โดยการเคลื่อนที่จะแบ่งออกเป็นสาม หนึ่ง การเคลื่อนที่แบบปกติ สอง การเคลื่อนที่แบบกระโดด สาม การเคลื่อนที่แบบสไลด์
แบบที่หนึ่งนะครับ คือการเคลื่อนที่แบบปกติ แบบที่สองนะครับ คือการเคลื่อนที่แบบกระโดดเอ้รูปแบบสุดท้ายนะครับคือรูปแบบที่สามคือการเคลื่อนที่แบบสไลด์
ก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีการตีลูกแย็บในกีฬาแบดมินตันนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ หรือน้องๆ คนไหนที่จะนำไปใช้ก็สามารถนำไปดูเป็นวิธีการหรือการขั้นตอนได้เลยครับ ขอบคุณครับ